ถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ อาจารย์ก็จะได้นำเอาพุทธโอวาท ที่ว่าด้วยเรื่อง ผู้ดำรงตนใกล้พระนิพพาน มาแสดงให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเคารพหนักแน่นในพระศาสดา และพระธรรม มีความยำเกรงในพระสงฆ์ มีความเคารพหนักแน่นในสมาธิ มีความเพียรเครื่องเผาผลาญกิเลส เคารพในไตรสิกขา และ เคารพในปฏิสันถาร การต้อนรับอาคันตุกะ ผู้เช่นนี้ ย่อมไม่เสื่อมดำรงตนอยู่ใกล้พระนิพพาน นี่คือ พุทธโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ได้แสดงเอาไว้ด้วยความเมตตา ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งพระอาจารย์ก็จะได้อธิบายพอสังเขปดังนี้ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าผู้ใดเคารพในพระศาสดาก็คือเคารพใน พระพุทธเจ้า นะเคารพในพระธรรม และมีความยำเกรงในพระสงฆ์ ก็คือหมายความว่า เคารพในพระรัตนตรัยนั่นเองนะคือไม่ลบหลู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ แล้วก็ มีความเคารพหนักแน่นในสมาธิ คือหมายถึงการเจริญสมถวิปัสสนากรรมฐาน ให้รู้แจ้งเห็นจริงด้วยความภาคเพียรไม่ย่อท้อ ปฏิบัติ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดอายุไขหรือจนกว่าจะ ได้ มรรคผลนิพพาน มีความเพียร เผาบาปกรรมเผากิเลสทั้งหลาย ก็คือ มีความเพียรในการที่จะ เผาผลาญ อาสวะกิเลสความโลภโกรธหลง แล้วก็เคารพในไตรสิกขาก็คือใน ศีลนั่นเองนะไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญา นะคือว่ามีความเคารพ ในการที่จะศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตาม ไม่ลบหลู่ไม่ดูหมิ่น และ ไม่ มองข้ามในการที่จะศึกษาและปฏิบัติตามอย่างแท้จริง นะเคารพในการต้อนรับอาคันตุกะก็คือผู้ที่มาเยือนนะ มาพักอาศัย แต่ว่าในสมัยนี้ นะ บางที่ บางคน นะส่วนใหญ่ ก็ ไม่เป็นไปตาม สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนก็คือ ไม่เคารพในพระรัตนตรัย คือ ไม่ ปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าไม่ศึกษา ในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าและก็ ไม่นำเอาคำสั่งสอนพระพุทธเจ้ามาสอนและมาปฏิบัติที่ถูกต้องแท้จริง นะสอนไปก็สอนแบบขอไปทีเอาผ้าเหลืองมาบังหน้าเรียนไปก็เรียนแบบ ขอไปที นะไม่ได้ เรียนอย่างถูกต้องไม่ได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องและไม่ได้สอนอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายของการที่ สำนักปฏิบัติบางที่บางแห่งเอายุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอมา ซึ่งมันเป็นการบิดเบียนคำ บิดเบือนคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า อย่างแท้จริงเพราะไม่มีในคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าและใน พระสาวกที่เป็นพระอรหันต์ที่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็ไม่มีท่านใดสอน ในเรื่องของยุบหนอพองหนอเลย นะดังนั้นเมื่อสอนไปแล้ว พระที่ปฏิบัติตามก็ปฏิบัติไม่ได้ก็ไม่เกิดการปฏิบัติก็ไม่เกิดมรรคผลนิพพาน นะ ก็เลย ไม่มีความเคารพใน พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ตลอดถึงไม่มีความเคารพในตัวผู้สอนด้วย เมื่อปฏิบัติ แล้วฝึกแล้วก็ทิ้งไม่สามารถที่จะเอาไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องได้ นะแล้วก็ สมัยนี้ ไม่มีความเคารพในแขกผู้มาเยือนหรือพระคันตุกะ ที่มาเยือนเพราะว่า เจ้าวาดบางวัด ก็ถือว่าข้าเป็นใหญ่ในวัด ก็ ไม่ยินดีที่จะต้อนรับพระ นอกพื้นที่หรือแขกผู้มาเยือนจากที่อื่น จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การหวาดระแวง ในเรื่องของความประพฤติเรื่องของยาเสพติดเรื่องของ สิ่งต่างๆที่ไม่สามารถจะควบคุมดูแลได้ดังนั้นก็เลยตัดบทว่าเราไม่ยินดีต้อนรับท่าน ดังนั้นมันก็เลยผิดไปกับการสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ถ้าผู้ใด นะมีความเคารพในพระรัตนตรัยมีความเคารพในสมาธิ ในไตรสิกขาในสมาธิในการเผาผลาญกิเลสเคารพในการที่จะต้อนรับอาคันตุกะแล้วผู้นั้นย่อมไม่เสื่อมดำรงอยู่ใกล้พระนิพพาน นี่คือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าถ้าผู้ใดจะปรารถนามรรคผลนิพพานจะต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า เพื่อให้ดำรงไว้ซึ่ง ความที่ ถูกต้องมันจะดำเนินไปสู่ มรรคผลนิพพานที่ใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นในแต่ละวันเดือนปีในแต่ละย่างก้าว เปรียบเสมือน ช่างหูกทอผ้า เมื่อ ทอไป ในแต่ละวันก็ใกล้ความสำเร็จเข้าไป ในขณะหนึ่งขณะหนึ่งด้วยประการฉนี้เพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายจงดำเนินชีวิตไปตามหลักคำสั่งสอนพระเจ้าเพื่อให้ใกล้มรรคผลนิพพานและได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดด้วยประการฉนี้แล ขอผลบุญของเราท่านทั้งหลายจงนำพาให้เราท่านทั้งหลาย จงบรรลุมรรคผลนิพพานเถิดนิพพานประโยชน์